สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะ รายการส่องธรรมค่ะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลวันออกพรรษาค่ะ หลายท่านนะคะก็คงจะได้มีโอกาสทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีอีกครั้งหนึ่ง และแน่นอนที่สุดนะคะ หลายวัดนั้นก็มีเรื่องราวของการทอดกฐินด้วยท่านผู้ชมคงจะได้มีโอกาสรับบุญแล้วก็แบ่งบุญสู่ผู้อื่นนะคะสำหรับรายการส่องธรรมวันนี้มีอะไรมาแบ่งบุญฝากนั้น ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
วันนี้ทางรายการมีโอกาสพาคุณผู้ชมมายังวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เพื่อมาไหว้พระขอพร และไปชมเรื่องราวดีๆกันค่ะ
จะขอพูดถึงงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งจะเริ่มงานวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน ในงานก็จะมีมหรสพ การแสดง ให้ชมอย่างมากมาย การแสดงสินค้า ของพี่น้องประชาชน และการปิดทองไหว้พระ ของวัดพระปฐมเจดีย์ ก็จะมีพี่น้องประชาชนมาเที่ยว ในงานนี้เป็นจำนวนมาก และในปีนี้ทางวัดก็ได้จัดเปิดให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาไหว้ที่องค์พระปฐมเจดีย์ เพราะองค์พระปฐมเจดีย์ทางกรมศิลป์ได้บูรณะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะได้รับความสะดวกในการที่จะเข้ามาปิดทองและก็กราบไหว้พระพุทธรูปปางต่างๆ ทั้งสี่ทิศเป็นพระพุทธรูปสร้างตั้งแต่สมัยรัชเกล้ารัชกาลที่สี่ เป็นพระที่เก่าแก่คู่กับองค์พระปฐมเจดีย์ และองค์พระปฐมเจดีย์ที่เห็นปัจจุบันนี้ก็มีทั้งหมดสามองค์ องค์ที่หนึ่งก็เป็นทรงรูปบาทฟั่ม องค์ที่สองก็เป็นทรงเจดีย์สูงเท่านกเขาเหิน เป็นเจดีย์ยอดพระปราง ส่วนองค์เจดีย์ที่สาม ก็เป็นทรงเจดีย์ทรงระฆังฟั่มล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ได้สร้างบูรณะครอบองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองไว้เป็นเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปีแล้วนะครับ แล้วในงานปีนี้ทางวัดก็จะประดับไฟ ที่องค์เจดีย์อย่างสวยงาม เป็นที่ประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวเกิดความรู้สึก เป็นสิริมงคลนะครับก็จะฝากพี่น้องประชาชนทั้งไกลและใกล้ได้เดินทางมากราบไหว้ปิดทองไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์และเที่ยวงานเทศกาลชมการแสดงมหรสพ ชมการออกร้านเพราะฉะนั้นนอกจากจะได้บุญแล้วยังจับจ่ายซื้อของ หลากหลาย ปีนี้งานองค์พระจัดยิ่งใหญ่พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อพระร่วงเป็นปีพิเศษครบ เก้าสิบหก ปีก็จะจัดฉลองในวันที่หนึ่งและวันที่สองนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่ได้ถือปฏิบัติกันมาทุกๆปีและเป็นสิริมงคลสวัสดีครับ
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมวันนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าช่วงเวลาสั้นๆที่เรานำเสนอจะนำมาซึ่งความสุข จะนำมาซึ่งหนทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ การแนะนำให้ท่านผู้ชมในวันนี้ใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่า รัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ